บุกคลังแสงเทอร์โบใหญ่ฟากฝั่งนครปฐมอำเภอดอนตูมครับเพื่อนครับวันนี้พามาเที่ยวจิ๋วเลสซิ่งช็อปครับหรือจิ๋วเฮดเดอร์เทอร์โบฮะที่นี่รับทำในเรื่องของการปรับเซตเทอร์โบใส่สำหรับรถสิบล้อหกล้อเทรลเลอร์รถเล็กรถใหญ่มาได้หมดครับโดยผลงานการจัดทำต้องบอกว่าที่นี่เหมือนจุดเริ่มต้นครับมีทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโครงดีโครงรอการปรับเซตการกึงใบการปรับหาระยะทุกสิ่งอย่างทำที่นี่หมดครับใครสนใจบอกเลยว่าดูเทปนี้ไม่มีผิดหวังครับเดี๋ยวมารอชมกันดูฮะผลงานราคาไม่แพงด้วยใครที่กำลังสนใจแล้วจะร้องว่าจิ๋วจ๋า สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องต้องบอกพิวสู่โลกแห่งความเร็วสิ้นสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
แสดงว่ารถที่เรียกได้ว่ามาแล้วกลัวจะไม่มีโครงหลังใส่รถเขานี่นั่นเราทำระยะหาให้
ใช่ครับ คือเราไล่โขหาให้เลย
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับบก.พิวคิวต้องการครับวันนี้พามาฟากฝั่งดอนตูมฮะร้านที่เรียกได้ชื่อว่างานเยอะมากแน่นมากนัดคิวกันแทบทุกวันครับสองคันสามคันสี่คันบางวันเลิกเที่ยงคืนโดยเฉพาะงานบรรทุกหนักฮะพวกรถใหญ่ครับภาพรวมทุกสิ่งอย่างนั้นผมบอกว่าชาวบรรทุกหนักต้องชอบแน่นอนฮะแต่นี้ทั้งนั้นนะฮะงานที่นี่บอกเลยว่าราคาไม่สูงจับต้องได้รถมาจากทั่วประเทศไทยฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีดีอะไรนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดเดี๋ยววันนี้มาคุยกับเขากันรวมถึงเดี๋ยวมาดูด้วยเรื่องของราคาค่าใช้จ่ายที่เขาแนะนำมาเลยว่ารถใหญ่ควรใส่เทอร์โบแบบไหน step ผลงานมันเป็นยังไงใช้ดีกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนที่สำคัญนะอย่าลืมฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยด้านล่างเลยครับนี่ครับและเจ้าตัวเจ้าของร้านก็อยู่นี่ครับ
ครับ
น้องเจ๋ว
ครับพี่
กันเจอน้องพี่นี่งานแน่นทุกวันเลยเจ๋ว
แล้วพี่ตอนนี้ ดึก
ทันไหม
ดึกทุกวันเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวันเลยช่วงนี้ แน่น
เขาบอกว่าจะมาที่นี่ต้องนัดคิวก่อนจริงเปล่า
ต้องนัดคิวพี่ถ้าไม่นัดคิวนี้ walk in ไม่ได้เลยช่วงนี้
เรียกว่างานแน่น
แน่นครับแน่น
ทำไม่ทัน
ใช่
เออภาพรวมแน่นอนร้านก็เรียกได้ว่ายังคงเป็นสัดเป็นส่วนอยู่เหมือนเดิม ถูกต้องไหม
ใช่ครับ ใช่พี่
ขยับขยายคิดว่าจะซื้อที่ข้างๆเพิ่มไหม
ว่าจะต่อเพิ่มแล้วว่า
เออ
ปกติทำวันละคันไงเดี๋ยวนี้มันคันเดียวก็ไม่ทันแล้วต้องเป็นสองคันต่อวัน
ทีมงานกี่คนตอนนี้
ตอนนี้ห้าคนแล้วครับ ช่างห้าคนห้าคน
ทันนะ ห้าคนก็ไฟหน้าดูเหมือนกัน
ห้าคน
เออแล้วอย่างคันนี้คันนี้คันนี้มาทำอะไรครับจิ๋ว
ค่ะ คันนี้อ่าลูกค้าคันคันนี้นะครับเดิมมาใส่ เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ แต่ว่าโบฟาดมาโบขาดก็เลยมา up step เลยเพราะว่ามันเป็นเครื่อง สองหก หก เอช เค แล้วก็
เออฮะ
ปั๊มปั๊มแต่งมาแล้ว
เออ
อ่าก็เลยแนะนำให้ up step ไปเลยเป็น ที เอฟ ศูนย์แปด แท้
โอ้โหรถสำหรับรถใหญ่ๆแบบนี้คันนี้คือล็อกกี้ถูกปะ
ใช่ครับเป็นล็อกกี้
วิ่งเรียกว่าใช้ boost เยอะไปสำหรับเทอร์โบที่เรา up ใส่ให้เขาไป
อืมก็สักประมาณ ยี่สิบห้าสามสิบ ครับตัวนี้
ก็เรียกว่าขับชิวๆล่องๆลอยตัวไป
ชิวๆใช่
เออเจ้าของรถมาไกลไหม
อ่าถ้ารถมาจาก น่าจะลาดหลุมแก้ว
โอ้ลาดหลุมแก้วโอ้แล้วอย่างคันที่นั่นแหละเพิ่งจะเข้ามานั่นล่ะ
ครับ อืมอันนั้นเป็นรถล่องครับเป็น สิบล้อล่องอันนั้นเขาจะวิ่งหลายๆจังหวัด
เออฮะ
อันนี้เขามาจากสามพรานเขามาลงของ
เออคันนั้นมาทำอะไรครับ
อ่าคันนั้นก็เป็นโบเดิมโรงงานมาแต่ว่าไม่แรงก็
เออ
แนะนำเลย up step ไปเลยครับอย่าไปเปลี่ยนโครงหลังอย่างเดียว up ไปเลยก็แนะนำเป็น
เออฮะ
เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ โฮเซต
อ๋อเป็น wholesale หมดเลย
ใช่ครับ
เออเฮอจิ๋วเขารบกวนมาทางนี้หน่อยฮะเพื่อนๆฮะภาพรวมของจิ๋วต้องบอกว่า น้องเนี่ยอายุปีนี้จิ๋วเท่าไหร่นะย้ำอีกทีดิ
สามสิบสี่ครับพี่
สามสี่เอง
ใช่
ประสบการณ์งานเทอร์โบกี่ปีทั้งหมด
ประมาณน่าจะเจ็ดแปดปี
ตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่เด็กเลย
โอ้ตั้งแต่เด็กก็ตั้งแต่อายุสิบห้าเลยครับทำเครื่องมาก่อนก็
นั่น ก็เพื่อนๆไปบวกลบคูณหารเอาแล้วกัน
ใช่
ในส่วนนี้จิ๋วครับค่าใช้จ่ายเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าอย่างคันนี้ up step ที่จิ๋วบอกว่าก็ไม่ได้เรียกได้ว่าค่าใช้จ่ายสูงถูกต้องไหม
ใช่ครับก็คือ เฉพาะโบก็อยู่ประมาณ สิบแปดใบเทาเฉพาะเทอร์โบไม่รวมติดตั้ง
สิบแปดใบเทาเออ อ่าฮะ
อ่าค่าติดตั้งก็อาจจะ มากน้อยตามการเดินท่อหรือว่าแปลงตรงไหนก็จะเพิ่มกันไป
เออ ครับแล้วคันด้านข้างนี่แหละครับจิ๋วเยอะไหม
คันนี้ก็อยู่ในราคากลางๆจะถูกคันนี้นิดนึงเพราะว่าตัวนี้เป็น
เออ
เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ
เออ
ก็จะถูกกว่า ที เอฟ ศูนย์แปด
อ่าฮะ
ก็อยู่ประมาณเทอร์โบเดียวอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน
เออ
อ่าค่าใส่ค่าแปลงนิดหน่อยค่าอย่างเงี้ยไม่ต้องแปลงแล้ว
เออ
ก็คือมีค่าใส่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยค่าใส่ค่าถอดใส่ไม่ยาก
จริงไหมเนี่ย เออก็เรียกว่าไม่แพงนะ
ใช่
จิ๋วฮะโซนทำงานของจิ๋วแน่นอนมันอยู่ตรงไหนมุมไหนยังไงครับช่วยพาพี่ไปดูหน่อยสิ
อ่าก็นี้ก็จะเป็นโซนหน้าร้านก่อนนะคราวนี้
อาจจะเรียกได้ว่าเดินเตะๆของหน่อยนะเพื่อนนะ
ใช่ครับแน่น
ของเขาเยอะจริง
อันนี้ก็ จุดเชื่อมอันนี้เป็นพวกอาร์กอน
เออฮะ
อ่า แล้วก็
โซนทำงานเราอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
เจาะใช่ใช่ครับโซนทำงานอยู่โซนนี้หมดเลยโซนเก็บสต็อกโซนผลิตโซนจะส่งเตรียมส่งนี่ในนี้ก็เตรียมส่ง
เออ โอ้ทำของส่งหลังร้านด้วย
ใช่ครับ
เออฮะจิ๋วครับเพื่อนๆบางคนที่เขาดูอยู่เขาอาจจะสงสัยพี่จิ๋วใน
โซนเก็บสต็อกโซนผลิตโซนจะส่งเตรียมส่งนี่ในนี้ก็เตรียมส่ง
เออ โอ้ทำของส่งหลังร้านด้วย
ใช่ครับ
เออเฮอจิ๋วครับเพื่อนๆบางคนที่เขาดูอยู่เขาอาจจะสงสัยพี่จิ๋วในส่วนนี้ถ้าเกิดรถผมเอาเข้ามาทำเนี่ยเทอร์วงเทอร์โบมีตัวไหนแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับรถใหญ่
อืมรถใหญ่ก็จะมีตัวแนะนำนะครับก็เริ่มต้นเป็น เอช เอ็กซ์ สี่สิบ อ่า เอช เอ็กซ์ สี่สิบ แท้ญี่ปุ่นนะครับ
อือฮึ
อืมสวยๆราคาก็อยู่ไม่ข้ามหมื่นครับไม่แพง
ราคาเป็นไงบ้างครับ ฟิอ้าวเหรอแล้ว feeling ในส่วนของการขับขี่สำหรับเทอร์โบ เอช เอ็กซ์ ที่เราใส่ลูกค้าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็คือรถที่ไม่มีเทอร์โบแล้วเกาะโบอะ แตกต่างเยอะแน่นอน
เออ
อ่าถ้ารถมีเทอร์โบก็จะอัปเกรดขึ้นไปจะวิ่งดีกว่าเดิม
เออ
เยอะขึ้น
เออ งานท่อไอเสียทุกสิ่งอย่างรับจบงานท่ออินเตอร์รับจบ
ใช่ครับ
จบที่นี่หมด
จบที่นี่หมด
งานเทอร์โบทุกสิ่งอย่างเรียกว่าเราทำเองหมดเหมือนกัน
ทำไม่หมดครับ
มีอะไรบ้างให้คำว่าทำเองตรงนี้ตั้งแต่เทอร์โบมาแบบดิบๆเลยเออ
เทอร์โบดิบๆมาจากญี่ปุ่นเลยปุ๊บเราก็จะมาถอดหรือก่อนหรือล้างแล้วก็
เออ
ทำการล้างแล้วก็ยิงทราย
เอออ๋อมีตู้ยิงทรายอยู่นี่เออ
เนี่ยเรามีเครื่องยิงทรายแล้ว อ่ามีทั้งทรายแห้งทรายน้ำ เราก็จะยิงทรายแห้งเปิดผิวก่อนแล้วก็ยิงทรายน้ำไปทีเพื่อให้มันเงา
เออฮะ โอ้งานถ้าเกิดรถเรียกได้ว่ามาถึงงานโครงหลังสิ่งอย่างเราทำขายเองด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับโข่งแล้วก็กลึงกันเอง
ใน ดึงกันเองด้วย
กลึงกันเอง
งานตรงจุดนี้จริงๆแล้วความยากง่ายสำหรับจิ๋วเอง มันยากนะเอาตรงขอเป็นความรู้หน่อยพี่ไม่รู้จริง
ถามว่ายากไหม มันเป็นสิ่งที่เราชอบอ่ะมันไม่ยากพี่คือแบบเราชอบเดี๋ยวมันก็ทำได้เอง
ๆอ่า มันชำนาญแล้วถูกต้องป่ะ
มันทำนานแล้วใช่
เออ งานลูกค้าบอกว่าพี่จิ๋วแล้วถ้าเกิดผมมาเนี่ยพวกงานจุกจิกพี่จิ๋วยังรับอยู่ไหมครับเมื่อก่อนเห็นเคยทำคลิปไปพวกเสียงวงเสียงหวีดนู่นนี่นั่น
ทำเหมือนเดิมมาได้เหมือนเดิม
ปูเป้าปูเป้าทำไหม
อูเปอร์เปอร์ทำได้เหมือนเดิมตอนเนี้ยอูเปอร์เนี่ยเดี๋ยวใส่ให้สองคันเลย
<laughs> หรือไหนให้ด้วยเหรอเออแล้วงานอะไรตกแต่งอื่นๆอ่ะพวกวัดบงวัดบูธมีไหม
นี่ครับพวกวัดบูธพวก อะไรต่างๆมาซื้อได้เลยท่อยงท่อยางอุปกรณ์ต่าง
เออ เออว้าดูว่าเพื่อนนะนี่คือโซนทำงานของเขาทีมช่างก็อยู่ในในขอบรั้วตรงนี้เลย
ๆอ่า
ลูกค้าจะไม่ได้เข้ามา
ใช่ครับ
ไม่ได้ยุ่งอยู่แล้ว
อ่า
นะฮะภาพรวมนี่ทุกคนก็ต่างทำงานเรียกว่ายุ่งแล้วก็วุ่นวายของตัวเองไป
ใช่ มีหลังบ้านอีก
<laughs> เดี๋ยวไปดูหน่อย
หลังบ้านก็เป็นโรงกลึง
หลายท่านที่เคยดูจิ๋วตอนออกเทปไปน่าจะมาสัก
ใช่
หกเดือนที่แล้วนะฮะซึ่งเขาจะให้ดูภาพรวมอยู่แล้วจิ๋วไม่ไม่มากักไม่มาหมกแน่นอนให้ดูตรงๆนี่
อืม ใช่ครับก็คือกลึงกันตรงนี้แหละ
โอ้นี่ไงเป็นจุดกึ่งที่จิ๋วแจ้งไว้เบื้องต้น
ก็ ตอนนี้งานกลึงคือ จองคิวเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเนี่ยรออยู่ประมาณเกือบสิบลูกรอคิวที่จะกลึงอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอ้เจล นี่คือยังไงเนี่ย
นี่นี่รอกลึงหมดเลยพวกนี้ครับเนี่ยรอ้รอกลึงหมดเลยเนี่ย
โอ โอ้โหเป็นโครงดิบอย่างนี้
ประมาณ ใช่ครับ
หยิบให้พี่ดูหน่อยได้ไหมอันนี้เดี๋ยวเพิ่นให้จิ๋วหยิบให้ดูหน่อยนานนี่
อ่าก็ไม่ได้ดิบๆอย่างนี้ครับ
โครงดิบมาจะเป็นอย่างนี้เหรอ
คนดิบจะหล่อมาอย่างนี้ครับใช่ครับ
อ๋อนี่คือโครงรอ
ใช่
แล้วเรามากึงเอาหน้าเอาตรงไหนออกยังไงฮะจิ๋วชี้ได้ไหม
อ่าคลึงด้านหลังเป็นยอดใบใบพัดและด้านหน้าก็เป็นเสื้อกลางก็ตามรุ่นเทอร์โบแต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกัน
เออ แสดงว่ารถที่เรียกได้ว่ามาแล้วกลัวจะไม่มีโครงหลังใส่รถเขานี่นั่นเราทำระยะหาให้
ใช่ครับคือเราไล่โขหาให้เลย ลูกนี้วิ่งไม่ได้เราเปลี่ยนให้ เราเปลี่ยนจนรถวิ่งได้ปกติ
เออ งานรับประกันลูกค้ารับยังไงครับจิ๋ว
รับประกันงานติดตั้งรับประกันหนึ่งปีอยู่แล้ว
อืมมีอะไรบ้างในส่วนของเทอร์โบ
งาน รับประกันรั่วซึมหอน
ขาดอ่ะ
ขาดก็ต้องดูสาเหตุกันด้วยว่าน้ำมันไม่ขึ้นหรือกองตันอะไรอะไร
เออ
ถ้าบูทไม่ไหม้อะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนให้
ดูให้
อ่าดูให้หอนอย่างเงี้ยแกนคดก็เราจะเปลี่ยนให้
เออ เออแล้วถ้าเกิดงานหลังบ้านเพื่อนๆที่ดูอยู่ต่างจังหวัดเป็นเจ้าของอู่เหมือนกันอยากจะสั่งเทอร์โบไปใช้งานอ่ะจุดนี้อ่ะ
ได้ครับผมส่งอู่ทั่วประเทศเลยตอนนี้คือสายอู่สายช่างนี่คือส่งเยอะมาก
เออช่องทางติดต่อตรงไหนได้บ้างครับจิ๋ว
อ่าก็ Facebook ผมเลยก็ได้ครับหรือติดต่อที่พี่พิวก็ได้หรือเบอร์โทร
ติดต่อ มึงมาติดต่ออะไรกูติดต่อที่มึงเหมือนเดิมเลยรับไม่ทันเวลาของมึงมาเนี่ย
ติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้ครับเบอร์โทร
เออ เออ
ศูนย์หกห้า เก้าสองสี่ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง
Facebook
Facebook จิ๋ววาสมุทร
เออ
เพจจิ๋วเลสซิ่งช็อปพิมพ์เข้าไปได้เลย
เออ เออนี่เพื่อนนะเสียงก็จะดังหน่อยปั๊มลมแม่งทำงานพอดีเดี๋ยวไม่ขัดเวลาน้องแล้วน้องยังมีหลายอย่างทำวันนี้เลิกเที่ยงคืน
ใช่วันนี้ทั้งคืน
หมดเวลากินเหล้าเที่ยวเลย <laughs> หมดปะ
หมดแล้วพี่
<laughs> ก็ไม่ได้ดูภาพครับทุกอย่างดีเองขอบคุณครับจิ๋วขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ฝึกนี่นะหมดเวลากินเหล้าเลยเหรอ
หมดเวลาพี่
Are you ready?